อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้กันด้วยนะคะ
กิน เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันน่ารับประทานบ่ เฮ็ดกินเด้อ อร่อย หวานๆ เย็นๆ เปรี้ยวๆ สบายดีเพื่อนๆ เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สาวบัวคำสิมาเฮ็ดน้ำเสาวรสกินเนาะ แซ่บๆ แก้ร้อนมื้อนี้ เฮ็ดเย็นๆ ยามร้อนๆ เฮ็ดน้ำสับปะรดกินเย็นๆ เฮ็ดกินง่ายๆ บ่มีแนวยุ่งยากอิหยังเนาะพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการทำกันเลย
ผ่าครึ่ง เอาในมันแกะออก เฮาก็สิแกะในมันออกสิเนาะ เฮ็ดน้ำสับปะรดหวานๆ หวานเย็นๆ กิน เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีแค่น้ำตาลกับเกลือเล็กน้อย ใส่น้ำตาล ไผมักหวานก็ใส่หลายน้ำตาล ถ้ามันเปรี้ยวหลายเฮาก็ได้ใส่น้ำตาลหลาย
เสาวรสหวานๆ เฮาก็บ่ต้องใส่น้ำตาลหลาย มันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เปรี้ยว มันสิมีแนวหนึ่งเป็นสีเหลืองๆ พี่น้อง หวาน อันนี้มันก็สุกแฮงแล้ว มันก็เริ่มหวานแล้ว
แก้โรคเป็นหวัดได้ ไผมักเป็นหวัด ให้หมั่นกิน บ่เป็นหวัด กินกับเกลือ กินกับหยังก็ได้ เอาไปปั่น เฮ็ดน้ำปั่นสับปะรดแซ่บๆ หอมๆ นี่บ่มีเครื่องปั่นก็สิเฮ็ดแนวนี้เอา เฮ็ดน้ำ น้ำเย็นๆ หวานเย็นๆ ดื่ม แซ่บคือกันพี่น้อง เฮาก็มากรองเอาน้ำมันเลย กรองเอาน้ำ
แล้วเนาะพี่น้อง มันก็คล้ายๆ กับน้ำส้มคั้นนี่นะพี่น้อง ถ้าไผบ่มักใส่น้ำตาลก็บ่ต้องใส่ แต่มันสิออกเปรี้ยว เปรี้ยวหลายกว่าส้มคั้น แต่กลิ่นหอม ปั่น เฮ็ดน้ำปั่นสับปะรด แซ่บๆ พี่น้อง อร่อย หวานหอม คล้ายๆ กับน้ำส้มคั้น นะ สีสันสวยงาม พี่น้อง หวานหอม ยังเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวแฮง สับปะรดมันสิมี เป็นจั่งใด น้ำสับปะรดคั้นเรียบร้อย ใส่เกลือนำนิดหนึ่ง นิดหนึ่งเนาะ น้ำสับปะรด เฮาก็คล้ายๆ กับน้ำส้มคั้น น้ำสับปะรดคั้น แซ่บ เฮ็ดกินเนี่ย เฮ็ดกินยามมันฮ้อน วิตามินซีสูง ใส่น้ำแข็งเย็นๆ กิน เป็นจั่งใดพี่น้อง สีสันน่ารับประทานบ่ เฮ็ดกินเด้อ อร่อย หวานๆ เย็นๆ เปรี้ยวๆ น้ำสับปะรดเย็นๆ พี่น้อง สับปะรดคั้น สีสันสวยงาม หอมหวาน ดื่มแล้วชื่นใจเย็น บรรยากาศร้อนๆ เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ ชื่นใจ สับปะรดหอม น้ำสับปะรดคั้นหอมเย็น หวาน แก้ร้อน แก้ร้อน เฮ็ดบรรยากาศร้อนๆ จั่งซี้ อากาศร้อนๆ กินชื่นใจดีพี่น้อง หอมหวาน ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน